ดี
จ้าสายโทรศัพท์ตัวอยู่สายปุ๊
ถ่ายมาเดี๋ยวค่อย
อืมนี่ไงมาถ่ายเลย
คงค่อยโหลดอยู่
ถ่ายตรงนั้นมันไม่ทันใคร เข้าเลยนะไม่เราไปไหนขนาดน้ำท่อท่อแตกให้กลับบ้านยังไม่กลับเลย
ตอนนี้น้องแอนกำลังดู
อ่า
นี่ค่อยดูให้ดูเสือดู
หมดหมดหมด
ถ่ายถ่ายแล้วค่อยจะเอาฟันด้วย หมดน้อยหลายเห็นไหม
ย่าก็ชอบชวนค่อยออกมาแต่หากกลุ่มเนี่ยเอ๊ะเสือ
ย่าชอบออกนอกกลุ่มใช่ไหม
อืมถ้าเรามาย่าก็หนี
เป็นอะไรกับหมด
เออไม่ต้องมาเจ๊เอาเสือมันชอบมันไม่ตามมา
เน็ตบ้าง
แม่ดาไปทางไหนถามหาแต่แม่ดาเบิดมือได้มือนี้
ไม่ได้อยู่ที่นั่น
อืมจะให้ดูมันเป็นยังไงนะอีเซต
ไม่ได้อยู่ด้านหน้า
อยู่ร้านกาแฟ
ก็เป็นเศร้าๆซึมๆ แมวก็คือจังมาแล้ว
แกมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวโทรศัพท์อยู่แบบนี้
เราเมื่อยกับอันนั้น
ไม่กับไอ้นั่นนะ
เจ้า เมื่อยกับอันนั้น
เว็บพนัน
เว็บพนันนะ
แก้ไม่หาย
อืม
แก้บ่หายเฮากับจักสละซอยเราในไหนนี่ไงน้องแอนกาแฟ
ข้าวเอ็นไม่เป็นคือเดียว
อ้าว
มันก็ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ เป็นข้าวเกรียบนี่ต้องทอด
นี่
อืม
ทอด
ฮะ
ข้าวเกรียบต้องทอด
อืม
โอ้มด
อันนี้เป็นน้ำอะไรน่ะ
โอ้
เป็นน้ำตาลเหรอ
แป๊บเดียวกับเบิดเวลาละ
ลูกหยีกวน
มาปลาร้ามาจ้า
เปรี้ยวมากเลย
ลูกหยีกลัวมันเป็นอะไรลูกหยี
ตาลมาจ้าสองกระ
ฮะย่ารู้จัก
เอาเพื่อสกินซะนั่นนะแม่
กันว่ามะขาม
เพื่อกินซะ
การนี้ละกันแล้วคือว่าละปูเฮ้ยมะขามว่าซั่น
นี่เหรอ
นะปูเนาะ
อ๋อไม่ใช่มะขาม
อะปูมะขามว่าซั่นมะขามเขากูน
ลูกยี่เหรอ
แล้วว่าเจ้าของเป็นคนกิน
เออกินกันกับว่ามะขาม
เจ้าบอกเอามาตะเกาะ เจ้าเอามาบอก
เออกันว่า
อืม
เอามาซีมึงดูปูนี่มะขามว่าซั่น
ศึกษา
มันเหลืองแล้วนะย่า
แล้วก็เฮ้ยปูอ่านนี่ปูกับมีอ่านให้ฟังได้
อืมเขาจะอ่านเป็นแท้
ปูมาพอเลยเนี่ยปูมาพอเลยปูกับมีอ่าน
สำเนียงเด็กหญิงเอกับเด็กหญิงบี
ตลอดระยะครับ อยู่น้ำกันหันตาตาให้เฮาอ่าน
แต่ถ้าถ้าเขาไม่น่าเอาเม็ดออก
อืม
แต่อันไม่ออกเลยอะเดี๋ยวกินก็กรุบกริบอร่อยเนี่ย
เด็กหญิงเอกับเด็กหญิงบี
มีเม็ดอร่อย
อืม
อยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
ก็จะมะขาม
อืม เค็มดีขนาดแซ่บเค็มดี
เฮ็ดระบน้ำปลาหวานเจ้าน่ะ
ให้ทำ
ป้าที่บ้านเฮ็ดละแม่
ให้หนูทำแบบนั้นเลยเหรอ
ใครทำ
พูดตีทำแซ่บ
บอก
เปล่าอ่ะ
จักแล้วว่าน้ำปลาหวานของจากเอ็ก
คุณเดินไปทั่ววังปู่ คุณจะเห็นสมบัติของเด็กหญิงราชสาอยู่ทุกที่
ใช่
จริงๆนักศึกษาคุมไปหมดแล้ว
ปรุงไว้หมดแล้ว แล้วก็ค่อยก็เก็บมาไว้ให้นาง
มันละมามาเลย
เปิดเทอมพุ่นละมั้ง
แมนเหรอ
อยู่เป็นสิบวันเลยนะ
อืม
มันละเที่ยวลบเมอร์ลบมาพร้อมคอยนี่นะพร้อม
เออ
น้ำตกหมูบอกแบบนี้
แต่เครื่องเราไม่ครบนะ
เครื่องเรา
เราไม่มีต้นหอม แล้วมีแต่ผักชี
มีอะไร ก็ไม่ต้องใส่
แต่มันไม่มีต้นหอม
มีอะไรก็ใส่มา
ยังไงต้นหอมไงอุ้ยอยู่ในเนี่ยป่าพริกกันนะ
ไหนไปเอามานะแม่
นี่ตำถั่วของเรานะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคน
อืม
มาแบบนี้
โอ้ยไปเอามาไปเอามาค่อยลืมเลยว่ามีต้นหอมตรงนี้
เอามา เอามา
พอไหม
อันนั้นหั่น อันนั้นหั่น หั่น หั่นเนื้อเนื้อย่างสองจาน
เอาแค่นี้เนาะ
อันนี้เนื้อย่างลุงเด็กลุงเด้เฮาเด้ค่ะ
ป้าเดี๋ยวเอามาเราแอน
มาเอาสิเอาสิ
หมายถึง อัน
เอามากินข้าวนี่
อันเอ็ดน้ำตกอะจะอืมนะคะ
น้ำตก อันนี้มันสูงไปแล้วไฟมันอ่อนแล้วมันบ่อน
ต้องเสื้อถ่านอีก มันนี่ซุกนะมันละแห้งเลยนะไฟอ่อนโผดปะ
บ่ซั้นก็เคี่ย บ่ซั้นก็เคี่ยนี่เคี่ยถ่านอันนี้
มันแห้งแล้วมันก็ไม่อร่อยเลยนะ
เอ๊ะเสือ
อ้าว
บ้านเนี่ยรู้ติว่าเขาจะเอาไอ้เนี่ยหอยเปรี้ยวอะตากไหมถ้าไม่ตากนะขึ้นลา
อืม
นี่นะคะ
ถ้าบอกแล้วยังไม่ออกไปอยู่
โอ้
เห็นอยู่บ่โทรศัพท์เพิ่นก็ได้
อินทิรา
ที่ไหนอะ
อินทิรา
ไป
อินทิรากระดกกระโดด
ได้แล้วปะ
อุ้ยทำไมมันแตกเลยวะ
อินทิรา
อันนี้หั่นกิน
อินทิราเดี๋ยวยัง
กินน้ำตก
แล้วยังไม่
เฮ้ยทำไมมันตก
คือท่อนใหญ่
เนื้อหั่นใหม่หั่นใหม่กัน
บ่อันนี้หั่นกิน
โอเคอืม
นี่เราถอดอยู่ต้นโน่นแล้วนะถอดครัวอยู่โน่นนะถอดปุ๊บเราก็ขี่รถมาปึ๊บปึ๊บเราเราเข้าไปดู
อืม
ซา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 เลยขนาดถอดแล้วเนี่ย
อืม
ไปบอกแล้วมันก็ตั้งใจ
โอ้ยมีเราเข้านี่คือปลาอยู่
เสือเสือเข้าห้องเสือ
ข้าวเข้าไปให้ป้า
เสือเข้าห้องเสือ เสือจะไม่ได้ยิน แต่ค่อยได้ยินทั้งคืน
ย่า เข้าไปเอาหัวหอมเงินยะเฮือนปาน
อืม มาจะเอาเถอะ
ย่าไปให้ลูกชายเจ้าเลยเด้อ
หอมแดง
สองหนุ่มสองหนุ่ม
ไปลักไปลักเอาหอมแดงเข้าไปลักเอาหอมแดง
อะไร
เหลือย่าง
มาค่อย
อันนั้นมันพระมาอันนั้นนะบอก เอาหอมแดงบ่ชู
เออ
เออ
เปรี้ยวไหมคะ
อืม
โอ้ฝนฟ้ามันดังคุกคุกคุก
เออฟ้าร้อง
ตกอะไรจึงตกเขาบ่ซั่นกับข้าวตก เราเป็นสี่ห้าโมงแล้วก็เช้าเดี๋ยวมันสิบ่ได้เวียกได้งาน
สวัสดีนะคะ วันนี้เรามี อ่าทำกับข้าวเลี้ยงลุงเสือนะคะลุงเสือมาช่วยทำงาน
กระมังเล็กไปไหม เวลาเคาะมันไม่สะดวกอ่ะ
กลังกลังกลังทำอย่างนี้เลย
ช่างมันเถอะ
มันเจ๊
เราต้องต้มน้ำร้อนไหม
เจ๊ผมทองเขาเวลาเขายำอ่ะ
มันต้องใส่น้ำนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีไม่มีใส่อะไรก็ใส่เดี๋ยวจะบอกให้ผู้ใดบอก ผู้ใดบอกเครื่องไฟมันจะเยอะ
เราใส่ถ่านนี้ได้ไหมคือเธอมันอยู่สูงใช่ปะ
เอาลงซะนะบ่ต้องใส่ดอกมันเสียดายท่าน แต่เอาลงต่ำเลยก็ได้
เอาอีกลงเนาะ
อืม
เออ
วัยรุ่น
กล้องค่อยเห็นด้วย
ไม่งั้นมันร้อนเอามือ
วัยรุ่นเหรอ
แล้วใช่หรอเนี่ย
ไม่มีน้ำเลย
ใครเป็นคนคิดคนแรกว่าเนื้อหมูกินได้เนาะ
อืมเหงาคนค่อยจะคนแรกวันเนื้อคนกินได้
สมัยก่อนใช่ไหม
เอาอย่างนั้นบอก
อืม
สมัยก่อนเนื้อคนกินได้ อะไร
โอนโอนโอน
อะไร
ต้องเอาน้ำใส่ จริงๆมันแห้ง
เอาแล้วคือฟองยังมาทำไม
ตุ้ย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 ขึ้นมา
โอนโอนอันนี้กินหมู
กดน้ำใคร มันแห้งเกินไปเนี่ย
เออ
เอาใส่น้ำปลาไปมันก็เปียกแหละ
ใส่แล้วเอาชิมมึงไง
เกลือ เกลือมะนาวแหละ
มะนาวอ่ะ
มะนาวก็ใส่ไปแล้ว
โอ้
เอามาหลาย
หอมมาทีหลัง หอมมาทีหลัง
อืม น้ำจิ้ม
หึเป็นอะไร
มันแห้ง
มันแห้ง ต้องเอาอย่างใส่
ย่าน้ำจิ้มที่หนูทำมันหมดแล้วเหรอ
น้ำหอน
น้ำจิ้มมันไหนที่นู่นเหรอ
อืม
เอาน้ำอุ่น
เขาจะกินน้ำปลาหวานสับปะรด
ต้องเอาน้ำร้อน
ปลา ต้องให้ปุ๊ทำแล้ว
น้ำอุ่นอยู่ที่ใดล่ะอยู่
อืม
เอาน้ำขวดก็ได้บ่
เออ
ได้อยื่นปลาไป
ใส่เลย น้ำขวดใส่ไป
เจอเลยบอก
ไป
ยังไงของหน้าย่า
ไปเมื่อวานซื้อช็อกมาใช่ไหม
อืม
อืมยังไง
สเต็ก
เดี๋ยวก็จะ
เสื้อนี่บอกปุ๊
เฮ้ย
เดี๋ยวก็จะเอาไปขีดไอ้รอบบ้านอีกรอบอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนั้นขีดไปมันสองเดือนแล้วแหละ
เอาเนื้อหมูแบบมีเดียมแรเหรอ
มันเริ่มจางแล้ว
เสือพิธียังไงรอบบ้าน
ขีดข้างในอะรอบเลยอะ
ค่อยนะคูดตาเหินก่อนนะค่อยคูด
อ๋อ
ขีดข้างใน
หมดด่างหึหมาพันยางกาย
มันมีรูไงตอนเนี้ย
ตอนดึกๆมาเจอ ได้ยินเสียงอ๊ะอ๊ะโอ้อะคือว่าหมา
แอน
ผนังมันมันมัน
ละตาย
แล้วช่วยอันนี้บอก
ซึมเอ่อมันรั่วมันก็เลยมีรู
โอนเงิน
บางกล้อง
เวลา
หาเสื้อเมื่อวานนี้
บางกล้อง
พูดเลยไทยอยู่ด้วยบอกเฉยๆบอกเฉย
บางกล้อง
ซอยเสื้อแหละซอยเสื้อสัญญาณ
เป็นอะไร มีน้ำมีนวลหรือยัง
น้ำแล้วจะครั้ง
ทุบใส่ระบอนใส่เบิดรถอะไรจงไว้เห็นยัง
นี่อันเนี้ยก็น่ากิน
ๆทอดดิ
ทอดทอด
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเบิดนั่นแหละ
ทอดไหนอะเราไม่มีแก๊ส
อืมต้องไฟแรงๆเหมือน
กินคาบเดียวแต่งไปให้เขากินมันส่วน
นี่ลูกยี่
ตัวเราแบ่งเสื้อนั้นดีกว่า
ใส่หยัง
เสื้อเจลบอบอก
เจียวหยัง
เจลน้ำปลาหวานโต
อยากแบ่งก็แบ่ง
เอาไปเอาเสื้อตั้งนี้
อ๋อ เราเอามาเพื่อน้ำปลาหวานพร้อมพี่ปุ๊
อ่ะ
พี่เด
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะของย่าสวัสดีค่ะ